สวัสดีครับ ท่านั่งออกกำลังกายออฟฟิศซินโดรมท่าที่ 3 ท่ายืดแขน ไหล่ สะบักหลัง 1. นั่งตัวตรง ประสานมือยืดออกไปข้างหน้า พร้อมกับก้มหน้าลง ทำช้าๆจนกระทั่งรู้สึกตึงค้างเอาไว้สักครู่ 2. ประสานมือยืดออกไปข้างหลัง พร้อมกับแหงนหน้าขึ้นจนกระทั่งรู้สึกตึงค้างเอาไว้สักครู่ นับเป็น1ครั้ง ทำซ้ำ 10-15 ครั้ง
ซ้ายหัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ขวาหัน